Bounce.
สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับ channel M1NG เกมเมอร์ทีวีขอไฟด้วยครับ เพราะมีเสียงลาย ตอนนี้ก็จะมา เล่นแบบของผมนะครับ แมพของผมนะครับ เป็นแมปที่แข่งรถครับ ก่อนอื่นเราแข่งใช่ไหม ลงไปเดี๋ยวผ่าน checkpoint เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป ก็ตะลุยน้ำ ต่อไปลาวา ลาวา ขึ้นแบบไม่ตกลาวาต่อไป โอ้โอ้ หมุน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 แล้วก็ โค้งโค้งซ้ายครับ ผมก็โค้งซ้าย โค้งขวา และตรงไปครับ นี่ผ่าน start finish นี่ครับข้างบนมันก็จะเขียนด้วย เอาไปด้วยครับมีเสียงลาย โอ้ย งาน งาน งาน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  เดี๋ยวทางนี้ครับ รอบนี้เต็ม4คนนะครับ เพราะว่ารถ4คันเต็ม4คน โค้งซ้ายโค้งขวา นั่น โค้งขวา โค้งซ้าย อยาก ข้ามสะพาน โค้งซ้าย โค้งขวา โค้งซ้ายขวา ระวังชนรถด้วยนะครับไม่ใช่คนเดียว วาง แลบ2ครับ3ครับตอนนี้ ข้างบนก็จะเขียน เสร็จตอนนี้3/3ครับ ลุยน้ำ ดูถ้าเล่นมาเป็นลองดูที่ YouTube ให้ครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์มา แบบนี้สนุกแน่ครับสนุกกด ใครสนุกกด1ไม่สนุกกด2ครับ รำคาญมากลาย ลงไปก็ได้ครับนี้ นี่ครับมันก็จะเขียนคนชนะ นี่ อีกรอบนะครับ แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย